二条，
ได้วายด้วยครับ
二条，
โอ้ตัวเหลี่ยมมาครับ scatter ชุดนี้มาอีกสี่หมื่นมาสี่หมื่นแล้วนะครับรางวัล scatter ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ Mahjong สองนะครับ เกมติด top สิบอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับเฮียนะครับ ก็วันนี้มาในสูตรไหนมาให้กำลังใจเฮียด้วยนะครับ นี่พาทุนมาพันเดียวนะครับ มาเล่น auto แบบทบกันนะครับ ผมไปสิบไม้ก่อนแล้วไปสามสิบสิบไม้ก่อนแล้วกันไป ไม่รู้วันนี้เฮียจะพาดวงมาหรือเปล่านะครับ สวยครับ สวยอ่ะสี่ร้อยหกสิบสองครับ สวยครับ ได้มาอีกพันสามครับ
二条，
ได้วายมาครับ
五条，
ได้ไปหนึ่งพันครับ
二条，
สองพันแปดร้อยครับ ไปไม้ร้อยบ้างครับ ออโต้ไป ได้มาชุดหนึ่งครับ ไหลป่ะ สวยครับ สวยครับ
二条，五条，
โอ้ ชุดใหญ่ครับชุดนี้ครับ ได้มาหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับสี่ร้อยเก้าสิบสี่ครับผม ไปสิบไม้ครับไป
五条，二条，
สวยครับ
二条，五条，东园一点红。
ได้ฟรีมาอีกแล้วครับ ไปดูฟรีนะผม ว่าจะได้ปิดคลิปหรือเปล่านะครับ
二条，
ได้วายมาต่อครับ
二条，
ได้วายมีครับ สี่พันสองร้อยสี่สิบครับ
二条，东园一点红。
ได้วายด้วยครับ
二条，
โอ้ตัวเหลี่ยมมาครับ scatter ชุดนี้มาอีกสี่หมื่นมาสี่หมื่นแล้วนะครับรางวัล scatter ชุดนี้นะครับ รางวัลรวมนี้ที่ห้าหมื่นเก้าครับยังไม่จบนะครับ scatter นะครับเหลืออีกห้าไม้ครับไป
一点红。五条，
เป็นไงล่ะครับสำหรับสูตรนี้นะครับพาทุนมาหลักพันนะครับก็ได้มา หกหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับถือว่าเยอะมากนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ลืมไปคอมเมนต์โดนใจให้เฮียด้วยนะครับใครคอมเมนต์โดนใจเฮียมีรางวัลให้นะครับผม แล้วก็นะครับขอฝากนะครับช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้านะครับทุก วี เลยทุกเวอร์ชันเลยนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกด see first ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะครับคอนเทนต์ต่างๆของเฮียเมานะครับ และขอฝากไลฟ์สดของเฮียเมาด้วยนะครับเฮียมีไลฟ์สดนะครับช่วงเย็นและช่วงค่ำนะครับมีโค้ดแจกมากมายนะครับหน้าไลฟ์สดนะครับขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับเฮียต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ